สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆโกงเวลเกมเศรษฐีกันนะครับ นี่นะครับ ผมมีเวลอยู่สามสิบแปดนะครับ นี่นะครับ เวลสามสิบแปดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ว่าวิธีการทำให้เป็นเวลหนึ่งทำอย่างไรนะครับ นี่ครับ รอแป๊บนึงครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ตรงไหนต่อ X File Explorer ใช่ไหม แล้วก็เข้าไปที่ File Explorer นะครับ นี่นะครับ เข้าไปนะครับ root ด้วยนะครับ root ด้วย ย้ำว่า root ด้วยนะครับ ใครไม่มี root เดี๋ยวผมจะลิงก์ทิ้งใต้ ผมจะทิ้งลิงก์ใต้ด้านล่างไว้ให้นะครับ ก็นี่ครับ มาดูเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Android ครับ แล้วก็ Data ครับ จะผมจะทำอย่างช้าๆนะครับ Data นะครับ แล้วก็เลื่อนไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็เข้าไปนะครับ นี่ครับ จะเป็นรูปเกมเศรษฐีอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็กดไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Language นะครับ แล้วก็ เออ นี่ครับ กดเข้าไปนะครับ ไฟล์มัน แล้วก็ Data อีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ ไม่ใช่ แล้วก็ไปหาไอ้นั่นกันนะครับ เออ หาอันนี้ครับ ขอไฟหาไอ้นั่นกันครับ ก็เลื่อนๆไปนะครับ เลื่อนไปเลยนะครับ ไปหาคำตัว P นำหน้านะครับ P นำหน้า นี่นะครับ นี่ครับ จะเห็นสอง อันนี้นะครับ นี่ครับ นี่ตัวนี้ครับ กับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ สองตัวนี้นะครับ อันดับแรกให้เราไปที่ อันนี้ครับ เอ้ยเดี๋ยวครับ ให้เราเข้าไปที่ไฟล์อันนี้ครับ แก้ไขบันทึกนะครับ แล้วก็เราก็ copy มานะครับ copy มา คัดลอกนะครับ แล้วก็กดออกไปนะครับ แล้วเข้าไปอีกอันนะครับ ตัวนี้นะครับ กดเข้าไป เอ้ย ไม่ใช่ผิดอันอีก กดเข้าไปนะครับ ข้อความนะครับ แก้ไขบันทึกนะครับ แล้วก็นี่นะครับ Copy ให้หมดเลยนะครับ Copy ไม่ใช่ Copy อันนี้นะครับ นี่นะครับ ก็นี่ครับ เลื่อนเลื่อนไปนะครับ พอเลื่อนเสร็จก็กดลบเลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ กดวางนะครับ เสร็จแล้วก็กดออกนะครับ แล้วก็บันทึกไว้นะครับ นี่นะครับ ก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราก็จะมาดูว่ามันเป็นเวลหนึ่งจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆหาว่าผมโกหกแล้วนะครับ ก็เข้าไปนะครับ ที่เกมเศรษฐีนะครับ ครับ รอแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการแก้นะครับ รอสักครู่นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นยังครับว่านี่คือเวลหนึ่ง นี่นะครับเวลหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ผมจะบอกวิธีการแก้ให้นั่นก็คือไปที่การตั้งค่าแล้วก็แอปพลิเคชันครับ แล้วก็กดล้างนะครับ ล้างข้อมูลเสร็จแล้วก็กดเข้าเกมเศรษฐีใหม่ครับ เวลเราก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วครับ ส่วนคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการปั๊มกล่องนะครับ กล่องจากห้ากุญแจให้เหมือนกุญแจ เอ้ยจากกุญแจเดียวให้เหมือนห้ากุญแจเลยนะครับ ได้ของแบบสุดยอดมากเลยครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ